สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ วันนี้แน่นอนครับอยู่กันเหมือนเดิมผมบีแหลมสิงห์นะครับ แล้วก็ทาเนซิโอแกดเดียเตอร์แยนเฟนกอร์ออฟฮัสลิงนะฮะ โอ้โห อันนี้มึงเจ้าฮอลแลนด์
ฮอลันดา
ฮอลันดา
เออ
ที่นี่นี่มาพร้อมๆกับเอ่อตองกีมานะฮะตองกีมาเนี่ยมามายุคโปรตุเกสฝอยทองรุ่งเรือง นี่เขาทะเลาะอีกแล้วด้วย
เอ้ยเยอะเหรอ
เขาบอกว่าตองกีมาเนี่ย ที่เป็นแฟนของกองสตังอ่ะ ฟอลคอนอ่ะ
ครับ
เออบอกว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นคนที่เอาฝอยทองมา
อืม
เพราะฝอยทองอ่ะ มันมาอยู่อยุธยาก่อนตองกีมาร้อยห้าสิบปี
โอ้
เออ
อืม
เราก็ไม่รู้ เพราะว่าจริงๆโปรตุเกสเป็นชาติแรกใช่ไหมที่มาอยุธยา
ครับ
อ่า แล้วก็มาแล้วเนี่ยก็เริ่มมีฝอยทอง แต่เดาว่าอาจจะมาก่อนแล้วก็ตองกีมาเอาเข้าวังก็ได้
อืม
อ่าใช่ไหมเพราะตองกีมานี่มาแบบยุคของพระนารายณ์
อ่า ยุคยุคการค้ารุ่งเรือง
อ่า ใช่ พระนารายณ์แล้วก็พระเพทพระเพทราชา แต่ตอนยุคพระเพทก็ตองกีมาก็เหนื่อยหน่อยละ
ครับ อืม
นะเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นไม่ยอมไม่ยอมท่านเดือ
<chuckles> เหรอ
อะไรเนี่ย บอลอะไรเนี่ย
<chuckles>
อ๋อพอดีพูดถึงยศเขาก็เลยนึกถึงฝอยทองขึ้นมาเฉย
โอ้มี
นะฮะ
ทุกยศเลย <chuckles>
นี่ปวดหัวมากเลยอ่ะแล้วครับวันนี้เทปนี้นะฮะเราจะพูดถึงเก้านัดนับถอยหลังแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือจะสิ้นสุดฤดูกาลนี้เดินทางมาอย่างรวดเร็วนะครับเก้าเกมนี้และจะไม่มีอะไรคั่นแล้วสำหรับแมตช์ทีมชาติ
ใช่ เพราะว่านู่นน่ะ จบฤดูกาลน่ะ
อืม
ค่อยจะมีเบรกทีนึง
เออไปเลยนะ
ใช่ใช่
ทีนี้เรารู้เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นเรื่องของฟุตบอลสโมสรทั้งหมด จากนี้ไปลิเวอร์พูลเหลือเก้านัด
ครับ
เท่านั้น ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเก้าบวกสองและบวกบวก
อืม
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกม ยู ซี แอล
ครับ
เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราให้ดูฮะว่าเก้านัดของทั้งสองทีมเนี่ย เจอใครบ้าง นี่ฮัสเซลิงเขาจะจัดการให้อ่านี่มาแล้ว
ครับ
นะครับทำไมโปรแกรมมันดูซ้ำไปซ้ำมากันเนาะ
เออ
เห็นป่ะพอลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันเจอฟูลแลมใช่ป่ะไอ้ฝั่งนั้นก็ฟูลแลมเอเวอร์ตัน
สลับกัน
อ่า
อืม ลองมือลองมือ
ครับนี่นะประมาณนี้นะ
ครับ
นะครับที่ที่ลิเวอร์พูลกับทางอาร์เซนอลต้องเจอ แล้วเกมสุดท้ายเนี่ยไอเกมนัดที่สามสิบหก
ครับ
ต้องเจอนะ
ใช่ลิเวอร์พูลไปเยือนด้วย
เอ่อบ้านลิเวอร์พูลดิ
เออ บ้านลิเวอร์พูล
home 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 ลิเวอร์พูล
โหดูผิดดูผิด
เอ่อ home ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล away ไอไออาร์เซนอลมา
อ่า
away
ครับ
นะครับ ดูจากเรียงแบบนี้แล้วเนี่ย บอกไม่ถูกหรอกครับว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่ากัน
อืม
มันอยู่ที่ใครจะควบคุมอารมณ์ได้มากกว่ากัน
ใช่
อ่านะครับ ทั้งสองคนนะฮะทั้งอาร์เนอร์ชล็อตเองนะครับ แล้วก็ทั้งมิเกลอาร์เตต้า
ครับ
แล้วเราไปดูกันว่าใครจะควบคุมเยลของตัวเองได้ดีกว่ากันทั้งสองคนนี้ BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เอาละครับสำหรับใน เก้า นัดสุดท้ายที่เหลือ
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นแมตช์เรียกว่าแทบจะ final ทุกเกมเลย
อืม
โดยเฉพาะทางฝั่งของลิเวอร์พูล
ใช่
ซึ่งมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวหรอก อันนี้ก็พูดตรงๆไม่ต้องอายกัน
ใช่ โอ้โห แต่ว่า
เป้ามันติด top four เอง
ช่องว่างนี่นำเยอะมาก
ใช่
สิบสอง
โอ้โห มันไม่เคยมี เก้า นัดแล้วนำสิบสองแต่แฟนบอลก็ยังเสียว
โอ้
ส่วนแฟนบอลบาร์ซ่าบอกโหกูนำมาดริดตั้งสามแต้มเนี่ย
<laughs> เออ ใช่
<laughs> ถูกป่ะ เออ
ลีกอื่นก็ยังยังลุ้นกันหนักอยู่
ถูก แต่ลีกเนี้ยมันดูขาด
ครับ
ดูขาด แต่แฟนบอลก็บอกว่า มันยังไม่ขาด ซึ่งก็ถูกนะครับ
อืม ใช่ก็
อืม
คือลิเวอร์พูลเนี่ยมันช้ำมาสองครั้งติดไง ก็รายการบอลถ้วยสองรายการ
ใช่ มันเป็นช่วงเวลาที่กำลังเหมือน เหมือนหัวตกอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าตกรอบทั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตัวเองเนี่ย รอบ league phase เล่นดี
โอ้โห
เออ เล่นดีมากนะครับ ในขณะเดียวกันก็แพ้ในนัดชิงคาราบาวครับ
ครับ
ต่อหน้าต่อตา
อืม
ซึ่งก็ก็พูดกันตามหลักในเกมที่แพ้เปแอสเชเนี่ย ก็การดวลจุดโทษโยนเหรียญอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ส่วนคัพไฟนอลมันคือการโยนเหรียญแต่นิวคาสเซิลเนี่ยเขาตั้งใจทั้งกองเชียร์ทั้งอะไรก็คือฉันจะมาจบที่นี่
ครับ
ส่วนลิเวอร์พูลสมาธิมันอยู่ที่นี่ฮะพรีเมียร์ลีก
มันหลายโฟกัสเกิน
เออ โฟกัสมันละละลานไปหน่อยนะครับ
อืม
เพราะทีนี้ทีเนี้ยโฟกัสแล้ว
ครับ
โอเค
นะเหลือถ้วยเดียวแล้ว
<laughs> ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนแฟนฟุตบอลว่าลิเวอร์พูลอ่ะปีนี้นะครับ ความหวังคือติด top four
อืม
และเป็นแชมป์ถ้วยใดถ้วยหนึ่งในบอลถ้วย หรือเข้ารอบให้ลึกที่สุดหลังจากหมดยุคของเยอร์เกนคล็อป
ครับ
แต่ด้วยความปัญญาอ่อนของบางคนที่บอกว่าลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์อย่าไปตามเลิกตามมัน หรือถ้าเชื่ออย่างนั้นให้เลิกตามผมจบ เรากลับมาที่ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน
อืมมันลุ้นฉี่แชมป์ทุกปีอะพี่
ก็ทุกทีมอ่ะมันลุ้นสี่แชมป์แต่กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลิเวอร์พูลตกรอบนะ
เออ
คือการเขียนกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่มีไม่มี วิจารณญาณ
อืม
มันเกิดขึ้นเยอะไปหน่อย
ครับ
อันนี้ไม่พอใจครับ
อืม
อืม อันนี้ก็พูดตรงๆ
ก็ช่างมัน
ใช่นะครับ
อืม
ยกมือไหว้ก็มือทิ่มตูดหมาไปแล้วกันน้อง
<chuckles> เหรอ
เออ
อ่า โอเค มาลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันดีกว่า <chuckles> อ่า
<laughs> เออ เออ
ก็เป็นเกม เกมแรกนะ หลังเบรกทีมชาติ
อืม
เพราะว่าไม่มีโปรแกรม เอฟ เอ ครับ
ตอนแรกเนี่ย แหม ไปขอเขาย้ายวันมาเตะวันที่หนึ่ง เจ๊งเลยนะ
โอ้ นี่ นี่ นี่เสียวเลย
ยุ่งเลยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องย้ายเครื่องบิน
อืม
ไม่งั้นต้องบินวันจันทร์น่ะ
<chuckles> โอ้
เพื่อให้ไปถึงวันอังคาร แล้วบอลก็เตะสองทุ่ม
ครับ อืม
คิดดูเราวางไว้แล้วนะว่าไปถึงนู่นนะ แปดโมงสวยๆ พาเที่ยวกินข้าว พานอนโรงแรมพักก่อนแล้วไปดูบอล วางไว้เนียนกริบ ไอ้นี่จะย้ายวันเตะ
<chuckles> แล้วร้องทั้งสองสโมสรเนี่ยนะ
โอ้ โชคดีนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันน่าเงินไง
เฮ้ย <chuckles> เดี๋ยวเปลี่ยนเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวปรับเยอะ
เพราะว่าคือต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ย ผู้ถือลิขสิทธิ์คือ True Vision
ครับ
เพราะนั้นคือหนึ่งเดียวอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะต่อรองได้ว่าเราเราซื้อแล้วถ่าย
อืม
แต่ที่นั่นเนี่ยโอ้โหหลายอันนะครับ ที เอ็น ที Sky ที่ถ่ายนะ แล้วเขาบล็อกไว้แล้วว่า เฮ้ย คุณต้องวันนี้
ใช่
อืม
มันกระทบหลายอย่างหลายด้าน
คุณจะไปชนได้ยังไง อาร์เซนอลเนี่ยเขาเตะอ่ะ เขาเตะแมตช์วันอังคาร แล้วลิเวอร์พูลอ่ะ ให้ไปเตะวันพุธอยู่แล้ว
อ่า
อ่า นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลจากเนี้ย เตะหลังอาร์เซนอลทั้งหกนัดเลย มันโรคจิตมาก ระบบการถ่ายทอดสดของอังกฤษก็คือ
ครับ
ให้มันกดดันเข้าไว้
อืม
คนจะได้มาดู
เอ้ย
เออ
ก็มีความตื่นเต้น
สยองขวัญ
อ่านะครับ
อืม
ก็เกมแรกของลิเวอร์พูลก็เอเวอร์ตันนี่แหละ
อืม
เป็นยังไง
<laughs> ก็มันเหมือนพี่ที่เห็นน้องคนนี้แล้วมันอยากแกล้งอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เกลียดนะ แต่อยากแกล้งมันนะครับ อยู่เสมอ แล้วลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันในแอนฟิลด์นี่ บางคนบอกว่ายาก ถ้าบอกยากคือยากนะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีหลายนัด
ใช่
ที่ลิเวอร์พูลก็ยิงสบาย
อืม
ในช่วงหลัง อืม
แพ้ก็มีนะ แพ้ครั้งสุดท้ายในแอนฟิลด์เนี่ย ให้กับเอเวอร์ตันเกมลีก
ไม่นานนี้
เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ไอ้คาเลโต้ไง
เออ
เออ
โดน โดน โดนไป
เกมนั้นมัน behind the closed door นะ
อืมใช่
เออ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคิดว่า ไอโอกาสแพ้ผมว่าไม่อะ
ครับ
มีโอกาสที่จะชนะเลยเกมนี้
เกมนี้ต้องเชือด
เกมนี้ต้องเชือดนะครับ เพราะว่าไปเสียแต้มมาแล้วไง
ครับ
สองสอง ในเกมที่คือ คือต้องเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นัดสุดท้ายในกูดิสันพาร์คลิเวอร์พูลไปชนะเอเวอร์ตันเนี่ยมันโหดร้ายไป
อืม
แต่เกมเนี้ยเล่นในแอนฟิลด์และเป็นครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันที่สุดนะ
ครับ
ก็คือประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโล
อ่า
เดี๋ยวเขาจะย้ายไปเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหก ไมล์นะ ไม่ไกลนะ
หนึ่งจุดหก ไมล์ มันก็เพิ่มมาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไกล สองสามโล
สองสามโล
ไม่ไกลไม่ไกล สรุปแล้วก็คือวัดใหม่แล้ว ไม่ไกลแล้วนะครับอืม
โอ้โห <chuckles> ก็ไม่ไกลไม่แต่ไกลกว่าเดิมนิดนึง
ไกลกว่าเดิมก็คือใกล้อ่ะ
ครับ
เออ
เออ
นะ
ก็ตัวผู้เล่นมันก็มัน ก็น่าจะเหมือนเกมแรกอ่ะ
ใช่
ใช่
คือเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลไม่มีการเสริม
อืม
เพราะนั้นคุณก็อยู่ด้วยด้วยด้วยขาของคุณที่มี
ครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องรอเช็คแค่ ก่อนเตะแล้วกันแต่ความสำคัญก็คือคู่นี้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน
อืม
แล้วเอเวอร์ตันรู้ว่าลิเวอร์พูลต้องการอะไร
อ่า
เขาก็ต้องการที่จะขัดแข้งขัดขาทุกสิ่งทุกอย่างในสไตล์ของฟุตบอลดาร์บี้แมตช์
ใช่
อืม
ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ถ้านับรวมทุก ทุกถ้วยเลยนะพี่
อ่าฮะ
พวกวอลลีกอะไรพวกนี้ด้วย
อืมอืม
มันเป็นครั้งที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับนะคือคือพวกนี้เตะ
อืม
War Time League ด้วยนะ
อ่า
War Time League นี่คือ ฟุตบอลในช่วงของสงครามนะครับ
ครับ
เตะในช่วงที่มีสงครามอ่ะ
อ่า
อ่าพวกนี้เตะกัน
อืม
โอเค
ก็น่าสนใจ
ซึ่งอาร์เซนอลเองก็เจอกับ ฟูลแลมก็เป็นดาร์บี้แมตช์เหมือนกัน
ก็เป็น อ่าเป็นเป็นดาร์บี้เหมือนกัน
ไอ้ปีแล้วอาร์เซนอลเสมอฟูลแลมนะ
ใช่
อ่า
โอ้ชนะยากเจอฟูลแลมเนี่ย
ซึ่งในแมตช์ต่อไปเนี่ยมันจะกลับกันนะท่านผู้ชมเอเวอร์ตันจะเจออาร์เซนอลนะ
ครับ
แล้วลิเวอร์พูลจะไปเยือนฟูลแลม
ใช่ เจอฟูลแลม ก็คือลองมือกันนะ
อ่ามันเป็นการลองมือ สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันน่าน่าติดตามนะครับก็คือว่าฟูลแลมเนี่ยเป็นสนามที่ลิเวอร์พูลไปเล่นเนี่ย คืออาจจะไม่ค่อยแพ้หรอกแต่ชนะยาก
ครับ อืม
เนื่องจากว่าสนามฟูลแลมเนี่ยโค้ชจุนก็บอกคุณอนุรักษ์ศรีเกิดคุยกันประจำว่า เนื่องเพราะสนามเนี่ยมันมีขนาดที่มันสั้น
อืม
วิธีการเล่นเนี่ยนะครับบอลที่ลักษณะแบบลิเวอร์พูลแบบเนี้ย อันนี้น่าติดตามมากว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าอาร์เนอร์ สล็อตเองไม่ได้เล่นบอลยาวมากเท่าไหร่แล้วนะ
ครับ
ในช่วงในช่วงสัก สองสามอาทิตย์หลังมาเนี่ย
อ่า
อ่าสองสามแมตช์หลัง
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย คือไม่แพ้ฟูลแลมมาเจ็ดเกมติด
อืม
อืมในในช่วงหลังเนี่ยนะ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้า ไล่กันมาเนี่ยเรามองอย่างนี้แล้วว่าเกมแรกลิเวอร์พูลจะชนะเอเวอร์ตันได้
ครับ
ผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลจะชนะฟูลแลม
อืม
แต่พอมาแมตช์เนี่ยกลับมองว่าทั้งลิเวอร์พูลทั้งอาร์เซนอลเนี่ยจะสะดุด
โอ้สะดุดพร้อมกันเลยเหรอ
กลับมองว่าคู่นี้จะสะดุดในเกมนี้เพราะว่า อาร์เซนอลเองมาเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ
ใช่
อ่าเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลถ้าจะเสียคะแนนเนี่ยผมกลับมองว่ามีโอกาสเสียให้ฟูลแลมมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำไม่ไม่หมายถึงคู่แมตช์ต่อมา
มากกว่าเอเวอร์ตัน อ๋อ ครับ
เออเออ
โอ้ <laughs> เพราะว่าอย่างอาร์เซนอลไปเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยคือมันไม่ง่ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะเอเวอร์ตันเล่นในรังแก่ง
ใช่และเดวิดมอย
ใช่แล้วก็เกมรับนี่ก็ถนัดอยู่แล้ว
อ่าเดวิดมอยเนี่ยจะได้เจอกับศิษย์เก่าที่เขาปั้นมานะครับมิเกลอาร์เตต้านี่ดังเพราะเดวิดมอยนะ
ใช่เพราะอาร์เตต้าก็เล่นกับเอเวอร์ตันก่อน
ใช่เขาดังดังกับดังเพราะเดวิดมอยจริงๆด้วยการที่มอยเนี่ยประสานเขาเล่นกับมาริยันเฟไลนี่
อืม
เอ่อ ลีออนออสแมน
ครับ
พวกนั้นน่ะนะครับ พวกทิมเคฮิล
อืม
อ่า นั่นแหละ พวกเนี้ย บรรดา บรรดายุคที่เป็นยุคท้ายละ ที่เดวิดมอยเนี่ยคุม แต่ว่าเป็นทีมที่ เอเวอร์ตันดีที่สุดทีมหนึ่ง ก็ว่าได้นะ
อ่า ในยุคสองพันนะ
ใช่ใช่นะครับ ก็นี่คือโปรแกรมในสองเกมแรก
ครับ
อ่า
เกมต่อมาเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะ
อือฮึ
เจอกับเวสต์แฮม
อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา
<laughs> เพราะว่า
ไอ้นัดแรกเราเห็นนะ
โอ้นัดแรกนี่ไปทุบที่ลอนดอนนะ
อืม
ห้าศูนย์นะ
ใช่ วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ลิเวอร์พูลโหดมากนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับสกอร์นะแต่วิธีการ
ใช่ ครับ เออ
มันเหมือนรู้อะว่าเล่นอย่างนี้แล้วชนะอะ
สู้ไม่ได้เลย
เออ สู้ไม่ได้เลย
งงหัวไม่ขึ้นอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่มีการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น
อืมอืมอืม
อืมแล้วก็สถิติก็ถือว่าดีเจอเวสต์แฮมเนี่ย
ดีกว่า ครับ
โอ้ก็ไม่แพ้มาแปดเกมติด
อืม อืม
ชนะเจ็ดเสมอหนึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้แมตช์ที่แพ้คือไปเยือนไง
ครับ
อ่า ไปเยือน เพราะว่าไอ้แพ้ในแอนฟิลด์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคือการแพ้ยุคเบรนแดน โรเจอร์ที่โดน สามศูนย์ น่ะ
อ๋อปีสองพันสิบห้า
<laughs> โดน โดนเวสต์แฮมในบ้าน สามศูนย์ นะครับ
ครับ
โอ้โห จำได้เลยมีคนหนึ่งนั่งอยู่ร้านลาบ แกปาลาบอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่เสียดายเหรอ
สามศูนย์ อ่ะ โอ้ มันก็คงน่าจะได้ตังค์อย่างอื่นมากกว่า
อ๋อฮัลโหลเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล แน่นอน คงไม่เป็นแฟนลิเวอร์พูลขนาดนั้นแหละครับ ดูจากใบหน้า
อืม
เออ หน้าแกน่าจะเป็นแบบคนละทีมอ่ะ เออ นะฮะ แล้วอาร์เซนอลสัปดาห์นั้นน่ะ
นี่ต้องดูฮะ
อ่า เดี๋ยวเรากดให้ดูเลยนะ
ใช่
ว่าอาร์เซนอลนั้นเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน
อืม
ปีที่แล้วเนี่ย เสียคะแนนแปลกๆนะ ที่เจอเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ
ครับ
จำได้ไหมไอ้ลูกที่ตีเส้นผิดน่ะ ผู้ตัดสินน่ะ แล้วอาร์เซนอลเสียคะแนนน่ะ
เสียประโยชน์นะ
เออ
เออ
เสียประโยชน์
เบนฟอร์ดแต่เบนฟอร์ดเนี่ยเขาเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดี
มีอะไรหรอก
เออออกออกมาแล้วก็ค่อนข้างยวบ
ใช่นะครับเพราะนั้นแล้วตามโปรแกรมนะครับ
อ่า
พอมันผ่านสามนัดเนี่ย
ครับ
พอผ่านสามเกมนี้แล้วนะ แล้วดูโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ย หลังจากที่ เอ่อ ได้เล่นเกมนี้นะ ก็คือมันจะ home away นะ
ครับ
home ทั้งคู่ และ away นะ
ใช่
away ทีเนี้ยลิเวอร์พูลจะไปเจอเลสเตอร์
อืม
และอาร์เซนอลไปเจออิปสวิชซึ่งเจอกับทีมในกลุ่มเดียวกัน
ใช่
นั่นคือทีมที่กำลังหนีตาย
ใช่แล้วก็ไอ้สองทีมนี้เนี่ยโอ้โหคะแนนตอนนี้เท่ากันเลยนะ
อ่า ระหว่างที่เราพูดเนี่ยนะ
อืม
อ่า เท่ากัน ซึ่งก็คาดว่าจะต้องดิ้นรนสุดชีวิต เป็นช่วงเวลาสุดท้ายนะ
ใช่
เขาเรียกว่าก่อนตายยังมีชัก นี่แหละ
<laughs>
คือช่วงนี้แหละครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดสามเกมก่อนนั้นนะ แพ้หมดนะ เนี่ย พอดีเลย
อืม
พอดีเลย ที่จะต้องชักก่อนอ่ะ
โอ้โหเพราะว่าอย่างเลสเตอร์และอิปสวิชเนี่ยตามหลังโซนปลอดภัยอยู่เก้าแต้มนะพี่
อ่า อ่า อื้อหือ
มันจะรอดไหมเนี่ย
นั่นน่ะสินะครับ ไอ้อยู่วูบไม่มีวูบของอาจารย์เราเนี่ย รอดแล้วล่ะ
สบายตัวไปแล้ว
เออ สบายตัวนะครับ
อืม
แล้วก็เกมหลังจากนั้นนะครับ สองนัดหลังจากนั้นนะครับ อันเนี้ยน่าสนใจละ เพราะว่า
ครับ
ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยจะเจอทีมในโซนแดนใต้ทั้งนั้น
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทั้งเชลซีเจอทั้งสเปอร์
ครับ
ส่วนทางนั้นก็อย่างที่เห็น
อ่า
นะฮะก็ก็คือมันจะจบตรงนี้แหละครับ
มีโอกาส
ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาเล่นคือผมไม่พูดหมดนะ
ครับ
คือเอาแค่ห้านัดเนี่ยรู้เรื่องเลยก็คือถ้าคุณทุบได้เนี่ยสมมุติว่าลิเวอร์พูลเก็บจากห้าเกมเนี่ยสิบสองคะแนน
อืม
หรือ worst case เลยเก้า สิบเนี่ยจากสิบห้านะผมว่าอาร์เซนอลหมอบครับ
อืม
หมอบแล้ว
ใช่
อ่า
อาจจะไม่ไปถึงเกมที่ต้องเจอกันเอง
อืมมันอยู่คืองานเนี้ยทฤษฎีที่ทั้งหมดที่เก้าเกมที่เราเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาให้เราดูอีกทีนะมันต้องจบในแมตช์ที่เจอกับท็อตแนมหรือเชลซี
ครับ
ตามจบเลยนะเพราะว่าในกรณีที่บอกว่าลิเวอร์พูลต้องการอีกห้านัดถูกไหม
อืม ใช่
ชนะห้านัดถามว่าถ้าเรานับเนี่ยห้านัดเอเวอร์ตันชนะได้ไหมได้
ได้
ฟูลแลมนี่อาจจะพลั้ง
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยเวสต์แฮมอ่ะ
โอ้ยหวาน
อ่าหวานนะ
อืม
เลสเตอร์คุณต้องชนะ
ก็เหนื่อยหน่อย
อ่าแต่เหนื่อยนะเออแอบคิดเหมือนกันพวกนี้มันหนีตาย
แต่แต่เราก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นเลสเตอร์มัน
ไปยัง
มันจะไปหรือยัง
แล้วใครมาหรือตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนใครโหมันไม่ควรเปลี่ยนแล้วว่า
โอ้โห
ถ้าเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่
เออ
อืม
นะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ยแหละครับเชลซีเนี่ยแหละครับ
อืม
คือเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลมันมีสิทธิ์พลั้งในเกมเจอกับฟูแล่มก่อน
ครับ
แล้วที่เหลือท่านดูนะครับว่ามีโอกาส
ใช่ มีโอกาสชนะหมดอ่ะ
แล้วในกรณีเดียวกันเราดูอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลฟูแล่มเนี่ยชนะได้นะแต่เหนื่อยนะ
เหนื่อย
ขณะเดียวกันมีสิทธิ์เสียแต้มในเกมเจอกับเอเวอร์ตันละ
ใช่ เพราะไปเยือน
อ่าเบรนท์ฟอร์ดชนะได้อิปสวิชชนะได้พาเลซชนะได้บอร์นมัธชนะได้
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะหมด
มันก็จบ
หรือใช่
อืม
เพราะนั้นก่อนหน้าที่อาร์เซนอลจะมาชนะอิปสวิชชนะพาเลซชนะบอร์นมัธเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องมองฝั่งนู้นอยู่เหมือนกันว่าเขาทำอะไรและอาร์เซนอลก็กลับมาดูตัวเองว่าโอ้โหฉันต้องซัดกับมาดริดเนี่ยจะเอากองกำลังขนาดไหนไปสู้จะเหยียบเรือสองแคมอีกแคมนึงอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะเว้ยมันยากมาก
ใช่ ใช่ เพราะ <laughs> ไม่มีกองหน้าพี่แต่ว่าได้ซาก้ากลับมาซ้อมแล้ว
เออ โอเคทีนี้มันก็เป็นทางเลือก
นะ ครับ
ที่น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าซาก้าคือหมุดเดียวที่จะอยู่ทางขวา
ใช่
อ่าและไอ้หนูนั่นก็มันเล่นกลางได้ไหมล่ะ
โอ้โห ก็
เล่นหน้าเป้าได้ไม่ได้อ่ะมันเล่นได้ทางเดียวเหมือนกัน
ถ้าเล่นกลางมันก็จะทับกับโอเดกา
ไม่ไม่กลางหมายถึงหน้าเป้าอ่ะเออก็ไม่ได้หรอก
อ๋อ กองหน้าเลย ก็อาจจะเป็นทอสซาขยับเข้าไป
ก็จะ ก็มีทางเลือกเพิ่ม
อืม
อืมนะครับนี่แหละครับก็คือไอ้เก้าเกมจากเนี้ยเรามองห้าก่อน
ครับ
ห้าบวกหนึ่งด้วยเมื่อกี้เรามองถึงแมตช์เจอเชลซี
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ได้อยู่ที่อาร์เซนอลเลย
ใช่
อยู่ที่ลิเวอร์พูล
มันอยู่ในมือของของลิเวอร์พูลนี่แหละเพราะว่าโอ้ยนำขนาดนี้ถ้าโอ้มันต้องพลาดยังไงอะพี่ถึงจะหลุด
ใช่ ก็คือคือเรื่องของเรื่องคืออาร์เซนอลต้องชนะหมดก่อน
อืม
แล้วลิเวอร์พูลเนี่ย แพ้สี่นัดน่ะแต้มเท่าอ่ะเอาดิ
โอ้
ให้มันรู้ไป
ยาก
ว่าคุณมาถึงขั้นนี้แล้วคุณแพ้สี่นัดรวดได้
ครับ
เพราะว่าคนที่นำสิบสองคะแนนถึงตรงนี้เนี่ยได้แชมป์ทุกทีมนะครับมันไม่ได้เป็นการบี้คือบางคนแบบว่าโอ้ยถ้าเป็นแมนซิตี้ไม่
โอ้
แสดงว่าคุณไม่เคยดูแมนยูเล่น
อืม
ในการไล่แชมป์
ครับ
ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุณไม่เคยดูอาร์เซนอลยุคของเซเวนเกอร์นะ ขณะนั้นคุณพูดว่าแมนซิตี้อย่างเดียวนะไอ้พวกนั้นไล่แชมป์นะเวลาที่วิ่งเข้านะโหดร้ายมากนะครับชนะหนึ่งศูนย์
อืม ใช่
หนึ่งศูนย์ หนึ่งจากทีมที่เคยชนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะ
อืม
ชนะ หนึ่งศูนย์ ตุบตุบตุบ
ใช่
มูรินโญ่อะที่วิ่งเข้าเส้นอ่ะ มันโหดร้ายมากนะทีมพวกนี้
ก็ การเล่นการเล่นมันก็จะปรับปรับมาเล่นเน้นผลลัพธ์มากขึ้น
ใช่ผลลัพธ์ของการแข่งขัน
ใช่แล้วก็
อ่า
อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงหลังก็เป็นแบบนั้นนะ
ถูก
อ่า
ถูกเพราะฉะนั้นแฟนฟุตบอลถ้าไม่ไหว พัก
อืม
อย่าดู
<chuckles> อย่าดู
เอออันนี้บอกเลยนะเออแฟนฟุตบอลให้พักเลยนะครับอย่าดูเพราะว่าไม่ใช่เป็นแค่ลิเวอร์พูลชุดของเนอร์ชลอตนะ ยุคของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยที่เล่นเล่นมาแล้ว มันติด มันประเด็นต้องหยุดโควิดนะ
อืม
กลับมาในลิเวอร์พูลตอนนั้นกลับมาเล่นก็มันก็ไม่ได้สะเด็ดสะเดาอะไรมากนะ
ครับ
เออนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ผลการแข่งขันคือหลักใหญ่ นะครับ ไม่ต้องโรคจิตว่าหนึ่งเล่นดีสองถล่มขาดสาม clean sheet อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เออนะฮะคุณลองไปนั่งส้วมสาธารณะแล้วลองเอาสายน่ะฉีดตูดตัวเองดูนะ เวลาเข้าน้ำเนี่ย ท่านจะบอกได้เลยว่าท่านไม่สามารถบังคับแม่งได้หรอก
อืม
และคิดดูอ่ะตีนนักบอลกี่ตีนกว่ามันจะเล่นกว่ามันจะผ่านความกดดันตรงนั้น
อืม ครับ
ท่านอย่าหวังเลยว่าจะต้องมาดีเนียบนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้วันฉลองชัยเขาเอาถ้วยมาให้นั่นแหละครับ
อืม
คือบทสรุปที่ดี
ใช่
อ่าเพราะว่าผมเห็นเนี่ยคือทุกคนเนี่ย ต่อให้เศรษฐีประการใด ก็ไม่อันนี้คือคำพูดของพี่คนหนึ่งนะต่อให้เศรษฐีประการใดก็ไม่สามารถที่จะแดกของดีได้ในทุกมื้อ
อ่า
เชิญท่านก่อนอย่างเงี้ยเออ
โอ้มันก็แดกของดีเอ้ย
ใช่
<laughs> รับประทานของดีมากๆมันก็เลี่ยน
ถูกนะครับมันต้องยาจกซูมั่ง
เออ ครับ
เออนะครับเพราะนั้นแล้วนี่แหละครับคือเส้นทาง จบ ในอีกหกเกมข้างหน้า
อ่าไม่ต้องไปมองไกล
อ่า
ดูทีละเกมดีกว่า
ดูทีละเกมแล้วก็แต่ว่าเชื่อว่ามันจะจบภายในหกเกมข้างหน้า
ครับ
หวังว่าคงจะไม่โดนสี่นัดติด
โอ้โห
ไอ้บ้า <laughs> ไม่ได้หรอก
ยากครับ
ยากครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีตรงนี้ด้วยสติกเกอร์กดมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ คอยลุ้นกันและเดี๋ยวเก็บบรรยากาศจาก แอนฟิลด์นะฮะมาฝากทุกท่านกันนะครับสำหรับทริปทัวร์ที่จะเดินทางนะครับ แล้วมีทั้งเกมนี้ แล้วก็จะมีเก็บมาฝากจากโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย
อ่า
จะไปดูหนวดของโรเบนอโมริมว่า ระหว่างหนวดของอโมริมกับหนวดของฮัสเซลิงเนี่ย อันไหนจะสวยกว่ากันสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับฮัสลิงมันสูงนะพี่
เอาหนวดดี
อืม